แฟนบอลจ๋า คืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 5 คู่บิ๊กแมตช์ระเบิดความมันเวลาเดียวกันตอน 4 ทุ่ม ทั้งหงส์แดง ปืนใหญ่ เรือใบ ปีศาจแดง และไก่เดือยทอง ลงสนามครบ พร้อมกิจกรรมแจกเสื้อบอลฟรีที่บอกเลยว่าของดีมีจำนวนจำกัด เราจะพาไปดูทุกคู่แบบละเอียดพร้อมทีเด็ดก่อนเกมไปเลยค่ะ คู่ที่ 1 ลิเวอร์พูลพบกับคริสตัลพาเลซลิเวอร์พูลฟอร์มกำลังจี๊ดชนะ 4 จาก 5 เกม ยิงไป 12 ประตู ซาร่า นูเยส ดิอาร์ต แรงไม่ตกเลยค่ะ ฝั่งพาเลซนี่ยังดูเป๋ๆอยู่ เกมเยือน 5 นัดหลัง เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงได้ลูกเดียว แนวรับยังขาดตัวหลัก โอลิเซ่ก็ยังเจ็บ บรรยากาศที่แอนฟิลด์บอกเลยว่าพร้อมถล่มค่ะ หงส์แดงมาแรงจริง และระหว่างที่กำลังเชียร์บอลคืนนี้ มีกิจกรรมดีๆมาฝากทุกคนค่ะ แค่ส่งบิลมูลค่า 500 บาทขึ้นไป รับสิทธิ์ลุ้นเสื้อบอลทีมโปรดไปใส่เท่ๆฟรี มีให้เลือกถึง 3 ทีมสุดฮิต ลิเวอร์พูล แมนยู สเปอร์ จำกัดแค่ 20 ตัวแรกเท่านั้นนะคะ อยากได้เสื้อทีมไหนรีบเลย ไปต่อกันที่คู่ต่อไปค่ะ เซาท์แฮมป์ตันพบกับอาร์เซนอล เกมนี้บอกเลยว่าชัดเจน ปืนใหญ่มาแรงชนะรวด ยิงอย่างน้อย 2 ลูกทุกนัดใน 5 เกมหลัง ฟอร์มเดือดจัด ทั้งมาติเนลลี่ เซซุน ซาก้า พร้อมเดินหน้าล่าแต้ม เซาท์แฮมป์ตันโดนไปเยอะค่ะ แนวรับหลุดง่าย ตัวหลักเจ็บเพียบ สถิติในบ้านก็ไม่ดี เกมนี้อาจได้แค่ตั้งรับจนหอบค่ะ มาต่อที่คู่ที่ 3 นะคะ ฟูลแลมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟูลแลมยังลุ่มลุ่มดอนดอนๆ ตัวเจ็บเพียบโดยเฉพาะแนวรุก เจอแมนซิตี้ที่มาทั้งความมั่นใจและฟอร์มโหดชนะรวด 5 นัด ยิงทะลุแต้มต่อทุกนัด ฮาแลนด์ยิงเป็นจักรกล เดอะบอยจ่ายอย่างเซียน เกมนี้แม้จะเล่นนอกบ้าน แต่เรือใบสีฟ้าพร้อมบุกใส่แบบไม่ถอยเลยค่ะ ไปต่อกันที่คู่ที่ 4 เลยนะคะ แมนยูไนเต็ดพบกับแอสตันวิลล่า โอลด์แทรฟฟอร์ดคืนนี้มีลุ้นระทึก แมนยูฟอร์มยังไม่คงที่ แนวรับเสียประตูทุกนัด ตัวเจ็บเพียบ ส่วนวิลล่าเครื่องติดยาวค่ะ ไม่แพ้ใครมา 7 นัด วัตกินยิงแทบทุกนัด แถมจังหวะสวนกลับเร็วมาก แบบนี้แนวรับแมนยูมีหนาว เกมนี้เปิดหน้าแลกแน่นอนค่ะ ไปต่อกันที่คู่สุดท้ายเลยนะคะ คู่สุดท้ายของวันนี้ สเปอร์พบกับไบรตัน ไก่เดือยทองเจอของจริง สเปอร์แม้จะได้เปรียบในบ้าน แต่แนวรับยังไม่นิ่ง เสียประตูบ่อย ไบรตันช่วงนี้ฟอร์มเดือด ยิง 8 ลูกใน 3 เกมหลัง เล่นบอลเร็ว จบคม เดแชบี้ปรับแท็กติกไหลลื่นสุดๆ เกมนี้มีสิทธิ์เป็นแมตช์แลกหมัด มันสุดของคืนนี้ ก่อนจะไปลุ้นที่หน้าจอคืนนี้ อย่าลืมค่ะ เสื้อบอลของเราแจกฟรี ส่งบิล 500 บาทขึ้นไปต่อ 1 บิล เลือกรับเสื้อบอลทีมโปรด ลิเวอร์พูล แมนยู สเปอร์ ของดีของจริงมีแค่ 20 ตัวเท่านั้น สนใจทักแชทได้ที่หน้าโปรไฟล์ของเรา ไปก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะ คืนนี้พรีเมียร์ลีกพร้อมกระหน่ำความมัน ใครเชียร์ทีมไหนคอมเมนต์ไว้ในคลิปเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาเชียร์บอลด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คืนนี้มันแน่นอน